One, two,
Two. One, two, three, four.
one, two, three, four.
โอ้ To you. Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนพนมมือ ขอพรก่อน
ขอว่าไงเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็อะไรอีก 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 ขอของเล่นเยอะ
อ้าว อ่า Happy birthday to you เป่าเลย อ๋อ อ่า Tungtan สี่ขวบแล้ว โอ้โห ลุงอ่อนให้ โอ้ ลุงอ่อนให้อะไรอ่ะ
ๆยังยัน
<laughs> นี่โห ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยัง <laughs> ขอบคุณครับเออ
แบงค์ร้อยเหรอ
ไม่เสียลูก
เปล่าเปล่า
ล่วงแล้วล่วงแล้ว หมดสิครับ เอาไปไหว โอ้โหเงินทองร่วงเต็มเลยเว้ยเฮ้ย
อ่ะให้ยาย
มาเก็บ ของใครเนี่ยของใครเนี่ยเยอะแยะเลย
อ่าโอเคดีใจไหม กินเค้กเลย